นี้วันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันอังคาร แรม แรมหกค่ำเดือนเจ็ด จะอัดเอาคลิปที่สวดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอัดเอาคลิปขอคำอธิษฐาน ทุกวันนี้ก็สวดอยู่แต่ไม่ได้สวดเรียงบทเหมือนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำวัดเย็นสวดธรรมจักร แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลขอคำอธิษฐาน วันนี้จะอัดใส่คลิปใหม่ ถ่ายโต๊ะบูชาปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมีสามสิบทัศขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมี พระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีของสมณโคดมบรมครู จงได้ส่งพลังมายังตัวของข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และสัพพะเคราะห์ทั้งหลาย ที่มีในกายของข้าพเจ้า จงหายไปสิ้นทั้งหมด ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะอุปสรรคและมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ามีอำนาจตบะเดชะสมบัติ บริวารสมบัติ ธนสารสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ ความสำเร็จที่ข้าพเจ้าปรารถนา หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งนิพพาน ชาติหน้าข้าพเจ้าขอไปเกิดในตระกูลที่ดี เป็นผู้มีธรรมะบริสุทธิ์ สมบูรณ์พูนสุข ทุกประการด้วยเถิด กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทำไว้ ด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ จงได้ยกโทษ โปรดให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ความบากเข็ญใจ ความทุกข์ขออย่าได้ ความใคร่ขออย่าให้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายอุบาทเสนียดจันไร อันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมไป สิ้นไป สูญไป หายไป ข้าพเจ้าจะปรารถนาสิ่งใด ขอให้ข้าพเจ้าสมความปรารถนา นิพพานะ ปัจจโย โหตุ ขอให้ข้าพเจ้ามีตาดีตลอดชีวิต ขอให้ข้าพเจ้า มีหูดีตลอดชีวิต ขอให้ข้าพเจ้า มีฟันดีตลอดชีวิต ขอให้ข้าพเจ้า เดินได้ตลอดชีวิต ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกขติ วินิบาตนรกทั้งปวงด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้า ได้ไปสู่สุคติสวรรค์และนิพพาน หากชาติหน้า ข้าพเจ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ ขอให้ข้าพเจ้า สมบูรณ์พูนสุข ทุกประการด้วยเถิด